หุ้นกลุ่มเดินเรือ ราคาหุ้นมักจะอ้างอิงจากดัชนีค่าระวางเรือ ฉะนั้นดัชนีค่าระวางเรือจึงเป็นเหมือนอินดิเคเตอร์ให้กับราคาหุ้นในกลุ่มนี้ ล่าสุดดัชนีค่าระวางเรือส่อแววไม่ดี เราจึงจะไปสืบพร้อมกันว่าหุ้นเดินเรือกำลังจะเจอพายุลูกเล็กหรือลูกใหญ่ และหากพายุผ่านพ้นไปจะกลายเป็นท้องฟ้าสดใสให้น่าลงทุนหรือไม่ เทรดแมนแพลตฟอร์มวิเคราะห์หุ้นสำเร็จรูปให้คุณรู้ทุกจุดซื้อ ถือและขาย ใช้งานเทรดแมนได้แล้วที่ www.trademan.in.th พบกับสืบสต็อก Sherlock หุ้น ดัชนีค่าระวางเรือมีความสำคัญต่อธุรกิจการเดินเรือ เป็นเกณฑ์มาตรฐานของราคาที่ใช้ในการขนส่งสินค้าโภคภัณฑ์แห้งทางทะเล ซึ่งก่อนหน้านี้ดัชนีค่าระวางเรือหลุดกรอบแพทเทิร์นสามเหลี่ยม ก่อนจะกลับขึ้นไปทดสอบแนวต้านแต่ผ่านไม่ได้ สุดท้ายก็ลงทำ new low ในทางเทคนิคแปลว่าจบมีโอกาสปรับตัวลงต่อ แกะรอยราคาหุ้นจะเห็นว่าราคาหุ้นเดินเรือไทยทั้ง 3 บริษัท อย่าง TTA PSL และ RCL ขึ้นไปเป็นทิศทางเดียวกับดัชนีค่าระวางเรืออย่างชัดเจน ธรรมชาติของหุ้นเดินเรือมีลักษณะเป็นหุ้นวัฏจักร กล่าวคือมีช่วงเวลาขึ้นลงตามเศรษฐกิจที่เปลี่ยนไป ดังนั้นจึงจะเห็นว่าผลประกอบการของหุ้นกลุ่มนี้ผันผวนสูง มีทั้งกำไรและขาดทุนสลับกันไป ในช่วงปีก่อนต่อเนื่องปีนี้ หุ้นเดินเรือโดนผลกระทบจากปัญหาสงครามที่เกิดขึ้นในภูมิภาคต่างๆ ตลอดจนภาวะเศรษฐกิจโลกที่ชะลอตัว โดยเฉพาะเศรษฐกิจจีนจึงส่งผลกระทบต่อผลประกอบการของหุ้นเดินเรือไทย สำหรับแนวโน้มของหุ้นเดินเรือทั้ง 3 บริษัท เริ่มที่ TTA แนวโน้มกำไรปกติในไตรมาสที่ 4 ยังอ่อนตัว แม้จะมีเงินบาทที่อ่อนค่าทำให้มีกำไรอัตราแลกเปลี่ยนมาช่วยก็ตาม อีกทั้งปัญหาภูมิรัฐศาสตร์ที่สูงขึ้น มีความไม่แน่นอนมากขึ้นต่อเศรษฐกิจโลก จึงปรับคาดการกำไรปี 67 และปี 68 ลง PSL แนวโน้มผลประกอบการในไตรมาสที่ 4 ยังอ่อนตัวตามทิศทางอัตราค่าระวางเรือและปัจจัยฤดูกาล อีกทั้งมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของจีนยังไม่ได้ส่งผลบวกมากนัก ตลอดจนสถานการณ์ความขัดแย้งบริเวณต่างๆ จะเป็นตัวกดดันค่าระวางเรือได้ จึงถูกปรับลดประมาณการกำไรลงเช่นกัน ปิดท้ายที่ RCL แนวโน้มกำไรในไตรมาสที่ 4 ลดลงตามค่าระวางเรือ แม้เหตุการณ์ความวุ่นวายที่อาจเกิดขึ้นในปี 68 จะช่วยสร้างเซนติเมนต์เชิงบวกระยะสั้นต่อราคาหุ้น แต่ภาพปัจจัยพื้นฐานที่แนวโน้มค่าระวางเรือในช่วง 1-2 ปีข้างหน้าเป็นขาลงยังคงกดดัน สำหรับการวิเคราะห์เบื้องต้นบนเทรดแมนพบว่าหุ้นเดินเรือทั้ง 3 บริษัทยังไม่ใช่หุ้น 3 เขียว มีเพียง RCL ที่พอจะเก็งกำไรได้สำหรับนักลงทุนที่ยอมรับความเสี่ยงได้สูง ส่วนความเห็นของนักวิเคราะห์จาก IA Consensus แม้จะทยอยปรับประมาณการกำไรและราคาเป้าหมายลง แต่ราคาหุ้นที่ร่วงลงมาในช่วงก่อนหน้า จึงทำให้ TTA กับ PSL พอจะมีอัพไซด์ในระดับ 20% ทั้งสัญญาณทางเทคนิคจากดัชนีค่าระวางเรือที่จะเป็นขาลง และปัจจัยพื้นฐานที่ไม่สดใสทำให้หุ้นเดินเรือส่อแววเจอพายุลูกใหญ่ไปอีก 1-2 ปี งั้นพอจะได้คำตอบแล้วว่าในช่วง 1-2 ปีนี้ จะต้องเลี่ยงพายุเลี่ยงลงทุนหุ้นกลุ่มนี้ออกไปก่อน